สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U C Gate นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ จะมาพรีวิวอัปเดตนะครับ กิจกรรมนะที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ของเกม Mobile Suit Gundam U C ENGAGE นะครับนะ <laughs> ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ ไปอยู่ เอส ดี G Eternal กันซะเยอะนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพลังงานจะหมดแล้วอ่ะตอนนี้เราก็กลับมาสู่เกมนี้เหมือนเดิมนะครับไปดูพรีวิวกันเลยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ อย่างแรกเลยอ่ะขอพาไปดูเรื่องนี้ก่อน ตู้กาชาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> เอาเรื่องนี้ก่อน ฉลอง หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ อ่ามีเพชรแจก เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ล็อกอินวันแรกเนี่ยได้เพชร หกพัน นะครับ แล้วก็มันจะมีไอ้กิจกรรมที่เป็น เนี่ยเป็นทอยลูกเต๋านะครับ เออ ก็จะได้ของอีกเหมือนเดิม อันนี้ก็จะมีพวกตั๋วกาชานะครับ สิบ ใบใช่ไหมมีพวกเหรียญฮาโลนะครับ ฮาโลลุงนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ของอัปเกรดนะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือใช้พลังงานนะครับ เนี่ย คืออันนี้จะเป็นจำนวนตั๋วกาชาทั้งหมดที่ได้นะครับ ไหนลองดูดิ ถ้านับเฉพาะ Mobile Suit คือ สาม สาม เป็น หก ใช่ไหม เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบนะครับ อ่า ก็คือตั๋วกาชาของ Mobile Suit สิบ ใบ แล้วก็ตั๋วกาชาของ Pilot นะครับ นักบินอีก สิบ ใบนะครับ ตรงนี้กิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลา เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาเลยใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยวนะ ถึงมิถุนาเลยนะครับ ถึง ถึงเดือนมิถุนาเลยนะ โห ยาวมากนะครับ อ่า แล้วก็จะมีพวกแพ็คขายของออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็คพิเศษแพ็ค อ่า เพชรนะครับ แล้วก็แพ็ค limited นะครับ อ่า นี่ไง ไอแพ็คครบปีครึ่งนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไป มันจะมีแพ็คที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆผู้เล่นใหม่หรือว่าเริ่มต้นนะครับ แต่จริงๆเราคือเราซื้อได้หมดทุกคนแหละ คนละหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือซื้อปุ๊บเนี่ย มันจะได้ตั๋วนะครับ ตั๋ว หนึ่งจุดห้า ปี anniversary นะครับ ตรงเนี้ย select unit นะครับ ก็คือเลือกตัวได้ด้วยนะ แล้วก็ตั๋วธรรมดาอีก ยี่สิบหก ใบนะครับ แต่ราคาเนี่ยยังไม่มีบอกในนี้นะ จะต้องไปดูในเกมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นตั๋ว Pilot นะ คือเหมือนกันนะครับ ซื้อปุ๊บ เลือก Pilot ได้หนึ่งคนที่เราขาดอยู่นะครับ แล้วก็มีตั๋วฟรีแถมมาอีก ยี่สิบหก ใบนะครับ อ่า อันนี้มันจะมีจำกัดเวลาแล้วไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาเช่นกันนะครับ น่าจะหมด แปดโมงห้าสิบเก้า นะ แต่ว่าไอ้ตัวของที่มาขายมาตอน เก้าโมงพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ อ่า นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องครบรอบปีครึ่งนะครับ โตมากิจกรรมนะครับ Clan Battle นะ ศัตรูสีม่วงอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตู้เหลืองมา สองตัวเลยนะครับ อ่า นิวกันดั้มนะครับ นิวกันดั้มผู้ไม่ใช่ของตั้งโชว์นะ แล้วก็อาโมโรเลนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิวกันดั้ม Double Fin นะครับ อ่า แต่ว่ามันไม่ได้มาคนเดียว มันพานี่มาด้วย จี พี ศูนย์ สาม สเตเมนนะครับ กับโคอุรากินะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว generic damage ทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าบอกตามตรงว่า จี บี ศูนย์ สาม Stamen เนี่ยเข้ามาในยุคนี้ ไม่รอดนะครับตกยุคไปนานแล้วนะคือปัจจุบันมันมีแต่ตัวแบบบ้าคลั่งทั้งนั้นเลยนะครับ แถมมี Perfect Guard อีก จี บี ศูนย์ สาม Stamen นี่คือสุ่มมานี่ กลายเป็นตัวเน่าๆอยู่แบบดองดองเกลือแน่นอนนะครับแต่ว่าที่คนน่าจะสุ่มหาก็คือ New Gundam Double Fin Funnel นะครับแล้วก็อามูโร่รู้สึกว่าจะสามารถเจาะอันนี้ได้ด้วยนะ Perfect Guard นะครับอืม ก็คือตัวแสบที่เอามาแก้ทางนั่นเองนะครับแต่อย่างที่บอกมันมีมันมีไอ้นี่เข้ามาปนเว้ยในตู้เดียวกันแสดงว่า โอกาสมันจะไปไหลออกอันนี้แน่เลยสเตเมนน่ะ ผมคิดว่านะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดมานิดนึงพอดีว่าเห็นมันมีมันมีแยกอยู่ข้างล่างนิดนึงไงแล้วก็เลยงงกับมันว่าอ้าวตกลงมันมันจะเอาไว้ตู้ไหนยังไงแน่ นะครับ มันน่าจะรวมตู้เดียวกันนะคือตู้ Super Limited นะครับเออแล้วก็อ๋อตรงนี้มีเนื้อเรื่องปลดนะให้ฟาร์ม ฟาร์มเพชรได้ด้วยนะครับอืมสำหรับอัปเดตพรุ่งนี้ episode สามสิบนะครับของภาค เจ็ดแปดถึงแปดสอง แปดสามถึงแปดเก้า แล้วก็ยุค เก้าสิบ ขึ้นนะครับ โอ้เอามารวมตู้เดียวกันอย่างนี้แย่เลยอะ อย่างนี้คนกดอันนี้จุกเลย <laughs> แถมไอ้ตัวนี้มาคือมันเอามากัน Perfect Guard ก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอาจจะมี เดือนหน้าเอาดีโอม่วงมานะครับบอกเลยว่า นี่แหละสไตล์เกมของบันไดนะครับคือ limited มากันทุกเดือนนะครับ ก็สำหรับ New Gundam นะครับ Double Fin แล้วก็ จี บี ศูนย์ สาม Stamen นะครับปัจจุบันใน arena ของญี่ปุ่นนะครับ tier list เนี่ยไม่ติดทั้งคู่แล้วนะหลุดไปหมดแล้วนะครับเออแต่ว่า ตัวที่เขาบอกว่าเหมือนจะเอามาแก้ทางดีโอม่วงหลุดไปก่อนแต่ดีโอม่วงยังอยู่นะ <laughs> นะครับแล้วก็ในส่วนของ tier ลง raid boss co-op นะครับก็หลุดทั้งคู่เหมือนกันนะครับเอายังอยู่ยังอยู่อยู่โทษทีอ่า Double Fin ยังอยู่ใน tier A นะครับนี่ New Gundam Double Fin Funnel อ่าเรากดไปดูซิ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสาย generic นะส่วน จี บี ศูนย์ สาม ผมข้ามมาเลยนะเพราะว่ามันห่วยจริงๆนะครับคือรู้สึกว่ามันจะทำ damage ได้เมื่อติดสถานะห้ามหลบใช่ป่ะซึ่งปัจจุบัน ตัวทีมห้ามหลบมันไม่ค่อยมีกันแล้วนะครับอืมมันก็เลย combo ยากแล้วอ่าตัวนี้คะแนนอยู่ที่แปดคะแนนนะครับ เป็นหุ่นตัวเอกนะครับอ่ามีสถานะ เปิดสถานะ Assault ได้นะครับแล้วก็มีหลบสมบูรณ์ด้วยนะคือมันค่อนข้างครบเครื่องนะตัวนี้นะครับที่แต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ได้อยู่ยาวนะไม่ได้ยิงยาวได้นะครับ skill ulti Double Fin Funnel นะครับสร้างความเสียหาย หกร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งคนนะครับแล้วก็เพิ่ม damage การยิงนะครับให้กับตัวเองด้วย ก็คือ damage แรงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิเป็น buff นะครับแล้วก็เปิดสถานะ Assault Mode นะครับตรงนี้ คือไม่แน่ใจนะแต่ว่าเหมือนเคยอ่านเจอว่ามันมันเจาะไอ้ Perfect Guard ได้ตรงนี้ผมไม่ confirm นะอ่าแล้วก็ในส่วนของ การอัพ ห้า ดาวนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ ความเสียหายของ beam นะครับ beam damage เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเกจ ulti ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหลอดนะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลา สามสิบ วินาทีแรกของการต่อสู้นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ Max Cap Damage เพิ่มขึ้น สองแสน นะครับ แล้วก็มีสถานะจู่โจมนะครับ สิบ วิ นับตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ก็คือเอาไว้เจาะนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ beam damage จะเพิ่มขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อสร้างความเสียหายนะครับ stack ได้ สิบ ครั้งก็คือยิ่งยิง มันก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ อัตรา critical ลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ไง ลดอัตรา critical อีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกมันจะหมดยุคของสาย cri อี ซี เอ แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ค่อยๆค่อยๆไล่มา จะพาไปดูระบบอาวุธมันก่อน อาวุธมันคือ สามคูณสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้น damage buff ได้แน่นอนนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ skill ที่สองนะครับ ปลดปล่อยฟินฟาเนล นะ ก็คือปลดปล่อยอาวุธที่สาม ตรงนี้จะมี buff นะครับ หลบสมบูรณ์นะ สิบแปด วิตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็ความแม่นยำของอาวุธที่สามเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง beam damage ของอาวุธที่สามเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแรงอ่ะ แรงจัดเลยตัวนี้เป็นพวกระดับยิงหลักล้านเนี่ยนะครับ damage หลักล้านแน่นอนนะครับ ทีนี้ pilot เอาตัวอื่นแทนได้หรือเปล่า ดูก่อน อ่ะ ใครมีชาร์จสนาเบิลเขาบอกใช้ได้นะ แล้วก็ คนที่ขับไอ้นี้ด้วย ชื่ออะไรนะ ไอ้ที่อยู่ในภาคมูนเนี่ย รูทแคนเกลใช่ไหม <laughs> แล้วก็เซล่ามาร์นะครับ เซล่ามาร์จจริงสีม่วงนะ อ่า แล้วก็ตัวหลักก็คืออามูโรเลนะครับ อ่ะ ไปดูอามูโรเลกัน อามูโรเลนะครับ คะแนน แปด คะแนนเช่นกันนะครับ ค่า stat เน้นเรื่องค่า range นะครับ แล้วก็ resistance กับหลบหลีก พอๆกันนะ skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น attribute สีเหลือง ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่อขับ mobile suit ที่เป็น generic นะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ buff เรื่องความแม่นยำ อืม ในส่วนของ skill ที่สองนะครับ เมื่อขับ mobile suit ที่อยู่ใน Second Neo Zeon War นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อทำ damage ได้นะครับ stack ได้ สิบ ครั้ง ตรงนี้ก็สอดคล้องกับตัวอาวุธที่สามนะ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวด Psycho Frame นะครับ ค่า range เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิ เมื่อสร้างความเสียหายนะครับ โห เพิ่มเยอะเนี่ย สิบห้า สิบห้า นี่คูณ สิบ สามร้อยเปอร์แล้วนะ แล้วก็เมื่อ mobile suit อยู่ในหมวดกันดั้มนะครับ ค่า range เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้นะครับ แล้วก็เมื่ออยู่ในหมวด เครื่องผู้บัญชาการนะครับ Commander Type ค่าเลนเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตาย สามร้อยเก้าสิบ กว่าครับไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบสอง แล้วนะ ถ้าเกิด buff ได้เต็มนะโหอย่างโหดนะครับ บอกเลยว่า damage นี่ล้นทะลักตัวนี้ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวดเครื่องฮีโร่นะครับ ไอ้ปาตาโกนิสนะหุ่นตัวเอกความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วิทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ulti นะครับ แล้วก็เมื่อ Mobile Suit อยู่ในหมวดกองทัพสหพันธ์โลกนะครับ ความแม่นยำเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิทุกครั้งที่เปิดใช้งาน ulti นะครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว damage แต่ว่า มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนอยู่ที่ว่าเขาวางแผน patch ตู้ออกมายังไงนะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ละกัน หากใครที่ชอบครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ